ฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้าน สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้านนะครับ ช่องที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของโป๊กเกอร์นะครับ แล้วก็มีคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องราวของโป๊กเกอร์ทั้งหลายเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามก็ฝากกดให้กับช่องของเราหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคอนเทนต์ดีๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักที่มาของรายการ Triton Poker นะครับ หากจะพูดถึงการแข่งขัน poker tournament ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนอกจาก WSOP แล้วเราก็หลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินแล้วก็ได้เห็นรายการโป๊กเกอร์ที่มีชื่อว่า Triton Poker กันมาบ้างแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่ารายการ Triton Poker เนี่ยเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อไหร่นะครับ และใครเป็นผู้จัดการรายการ Triton Poker ขึ้นมา ถ้ายังไม่รู้ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ Triton Poker นะครับก่อตั้งโดยริชาร์ดหยงนะครับเป็นนักธุรกิจและนักเล่นโป๊กเกอร์มือสมัครเล่นชาวมาเลเซียนะครับโดยจัดการแข่งขันขึ้นครั้งแรกในปี 2016 ครับใช้ชื่อการแข่งขันก็คือ Kali Cup นะครับเป็นการแข่งขันแบบ No Limit Hold'em นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการ WPT National Philippines นะครับโดยทัวร์นาเมนต์นี้นะครับจัดขึ้นที่ Solaire Resort and Casino ในเมืองปารานาคิวนะครับกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ครับรายการดังกล่าวเนี่ยมีค่า buy-in เข้าร่วมการแข่งขันถึง 200,000 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับทำลายสถิติของ WPT ที่เป็นรายการที่มีค่า buy-in สูงที่สุด โดยผู้ชนะในทัวร์นาเมนต์ครั้งนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคือ Fedor Holz นะครับโปรโป๊กเกอร์จากเยอรมัน ได้ถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัลไปกว่า 3 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ต่อมานะครับจึงทำให้รายการ Triton Poker เนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นในวงกว้างนะครับว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีการ buy-in สูง ดึงดูดให้กลุ่มเศรษฐีและนักธุรกิจ และก็นักโป๊กเกอร์ที่มีทุนทรัพย์สูงๆเนี่ยเข้ามาร่วมการแข่งขันนะครับเพราะว่าเงินรางวัลการันตีของทัวร์เนี่ยก็สูงตามไปด้วย นักโป๊กเกอร์ที่มีชื่อเสียงที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันไททันก็ยกตัวอย่างเช่น Phil Ivey Jason Koon Fedor Holz รวมถึงโปรปุณณัตถ์ ปันศรีคนไทยที่เคยได้แชมป์ในรายการไซปรัสปีที่ผ่านมาอีกด้วยครับ โดยนับตั้งแต่วันที่ก่อตั้งรายการ Triton Poker ก็ได้รับความนิยมขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันครับผม และนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับที่มาที่ไปของรายการ Triton Poker นะครับซึ่งหากมีรายการไหนหรือว่านักโป๊กเกอร์อาชีพคนใดที่เพื่อนๆอยากให้เราเจาะลึก ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญมากๆก็คือ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่องฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้านเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้นำเสนอข่าวในวงการโป๊กเกอร์ที่น่าสนใจให้เพื่อนๆได้รับชมในตอนถัดๆไปครับสำหรับวันนี้นะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม